วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดอาชีพช่างเสริมสวยในนอร์เวย์นะคะ คุณออยบิวตี้บล็อกเกอร์สุดแซ่บเจ้าของเพจชิราเมคอัพอาร์ติสที่แต่งงานกับหนุ่มนอร์เวย์และไปใช้ชีวิตที่นั่นมา 5 ปีแล้ว และสามารถสร้างรายได้จากอาชีพช่างเสริมสวย เป็นสาวเอเชียหนึ่งเดียวในร้าน เธอเล่าว่าทุกวันมักจะมีเรื่องให้ลุ้น ตื่นเต้นตลอดเวลา ไปฟังเรื่องราวของเธอกันค่ะ
ลูกค้านอร์เวย์ส่วนใหญ่ชอบทำผมสีบลอนด์มาก ค่านิยมของเขาก็คือสาวผมบลอนด์บลอนด์มากๆบลอนด์สว่างคือสวยสวยสะบัดเลยค่ะ สมมุติเราเป็นพนักงานอย่างเงี้ยทางร้าน บอกว่าถ้าคุณทำยอดถึงเป้าสมมุติว่าเดือนนี้ทำยอดถึงเป้า100,000คุณก็รับไปเลย 45% ก็คือ 45,000 นะคะ การทำงานเป็นช่างทำผมในนอร์เวย์นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ก้มหัวให้ใคร เรามีจุดยืนของเรา ลูกค้านอร์เวย์ส่วนใหญ่ชอบทำผมสีบลอนด์มาก สีบลอนด์สว่างขาวแพลตินัมบลอนด์เลยนะคะ ขนาดว่าเขามีผมที่บลอนด์อยู่แล้ว เขาก็มาฟอกมาไฮไลท์เพิ่มให้มันบลอนด์แบบสว่างจ้าขึ้นไปอีก ค่านิยมของเขาก็คือสาวผมบลอนด์บลอนด์มากๆบลอนด์สว่างคือสวยสวยสะบัดเลยค่ะ การทำงานเป็นช่างทำผมในนอร์เวย์นะคะ ก็ออยคิดว่าสนุกมีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวันนะคะ คนประเทศนอร์เวย์ก็คือ ชอบหรือไม่ชอบก็คือบอกมาตรงๆเลยไม่อ้อมค้อม แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่พอใจหรืออะไรกันก็ประนีประนอมคุยกันได้ค่ะมาแก้ได้ค่ะไม่ต้องด่ากันอย่าเพิ่งด่าก่อนนะคะแก้ก่อนสมมุติว่าเราทำสีผมเขาพลาดหรือเราตัดพลาดนี่ก็คือไม่เป็นไรนะคะเขากลับมาแก้ใหม่แก้ฟรีไม่อยากแก้กับช่างนี้แก้กับช่างคนอื่นก็ได้อย่าเพิ่งด่านะคะก็คือใจเย็นก่อนถ้าเกิดว่าประนีประนอมกันก่อนอันนี้ออยคิดว่าเป็นอะไรที่คนนอร์เวย์ค่อนข้างจะ เปิดใจแล้วก็ไม่ใจร้อนนะคะไม่การร่วมงานกับคนนอร์เวย์การก็คือปรับตัวยังไงบ้างปรับตัวก็คือคนนอร์เวย์เนี่ยก็จะไม่เหมือนฝรั่งทั่วๆไปก็จะไม่แบบนับพี่นับน้องนับญาตินะคะการมาเป็นพนักงานอยู่ในองค์กรเดียวกันก็คือมีความเสมอภาคแล้วก็ ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรที่สามารถขัดแย้งหรือว่าอะไรเนี่ยสามารถตกลงหรือว่าโต้เถียงกันได้ในขอบเขตที่ถูกต้องในบรรทัดฐานที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าก้มหัวให้ใครเรามีจุดยืนของเราเรา ให้ความเคารพคนอื่นคนอื่นก็ให้ความเคารพเราค่ะ ส่วนตัวเอง100%เลยออยไม่เคยโดนเหยียดนะคะออยทำงานเป็นช่างเสริมสวยในร้านเป็นคนเอเชียคนเดียวที่อยู่ในร้านนะคะเวลาลูกค้าเข้ามา เขาก็บางคนเขาก็ไม่ได้เลือกช่างนะคะบอกใครก็ได้ที่ว่างหรือว่าสมมุติว่าเรามีเวลาว่างพอดีคุณจะทำกับฉันไหมเขาทำเลยค่ะไม่แบบทุกคนเป็นช่างทุกคนทำได้เหมือนกันแล้วก็ออยรู้สึกปลื้มใจดีใจที่แบบรู้สึกว่าไม่ได้โดนเลือกปฏิบัติหรือว่าไม่ได้โดนเหยียดนะคะ รายได้ช่างทำผมที่นอร์เวย์ก็มีด้วยกัน2ส่วนนะคะก็คือแล้วแต่ตกลงกันกับทางร้านสมมุติเราเป็นพนักงานอย่างเงี้ยทางร้าน บอกว่าถ้าคุณทำยอดถึงเป้าสมมุติว่าเดือนนี้ทำยอดถึงเป้า100,000คุณก็รับไปเลย 45% ก็คือ 45,000 นะคะสำหรับส่วนนั้นแล้วก็ไปหักภาษีอีกต่างหากอันนั้นคือรายได้ส่วนที่ตกลงกับทางร้านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าคุณทำยอดไม่ถึงคุณก็จะได้เป็น รายได้เป็น ชั่วโมงนะคะก็เริ่มต้นที่ชั่วโมงละ215โครนนะคะแล้วก็ ค่าชั่วโมงนี้มันก็จะขึ้นมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานแล้วก็คุณมีใบประกอบวิชาชีพไหมอะไรประมาณนี้สำหรับสวัสดิการคือดีมากนะคะลาป่วยลากิจ ได้รับเงินเต็มจำนวนนะคะลาป่วยนี่เราสามารถโทรไปบอก หัวหน้าได้ว่าเราป่วยไม่เกิน3วันนะคะถ้าเกิดเราป่วยเกิน3วันก็ไปหาหมอหมอก็จะส่งใบลาไปที่หัวหน้าแล้วก็สมมุติว่าเราป่วยเป็นเดือนอย่างเงี้ย ทางรัฐบาลเขาจะจ่ายเงินเดือนให้เรา15วันแล้วก็ทางเจ้าของกิจการที่เราทำงานอยู่จ่ายให้เรา15วันนี้ค่ะเราก็จะได้แบบครบ1เดือนเต็มเงินเดือนที่เราป่วยนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะป่วยค่ะเราไม่ขาดเงินแน่นอนแล้วก็ลาคลอดได้รับเงินเดือนเต็ม10เดือนนะคะหรือว่าถ้าจะลาคลอดบุตร12เดือนไปเลยก็จะได้รับ 80% ของเงินเดือนแล้วก็ ทางคุณพ่อ ซึ่งก็ได้หยุดด้วยเหมือนกันนะคะก็ได้หยุดออยไม่แน่ใจว่าคุณพ่อได้หยุดกี่เดือนแต่ว่าออยว่าเกินแบบว่า6อาทิตย์หรือ8อาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะทางคุณพ่อก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆนะคะที่ให้พ่อแม่มือใหม่หรือว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกน้อยเป็นเวลา1ปีก่อนที่เขาจะไปเข้าโรงเรียนอนุบาลหรือว่าเข้า Day Care ทำงานอาทิตย์ละ5วันนะคะวันละประมาณ 7.5 ชั่วโมงหรือว่าก็เข้า9โมงเช้าเลิก5โมงเย็นประมาณนี้ค่ะส่วนของเรื่องวันหยุดนะคะในปีหนึ่งคุณมีโอกาสหยุด ลาพักร้อนได้5อาทิตย์นะคะสามารถแบบลากลับไปเที่ยวเมืองไทยกลับไปเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวไหนก็ได้นะคะ5อาทิตย์ออยคิดแล้วก็คุณได้รับเงินเดือนเต็มในส่วนนี้ด้วยค่ะ ทั้งภูมิศาสตร์ภูมิประเทศสังคม การบริหารประเทศ การเมือง การปกครอง รัฐสวัสดิการทุกอย่างแตกต่างสุดขั้วโดยสิ้นเชิงเลย ขอยกตัวอย่างหลักๆเลยแล้วกันก็คือรัฐสวัสดิการนะคะ รัฐสวัสดิการที่นี่คือดีมากครอบคลุม ประชากรให้ความสะดวกสบายให้ผลประโยชน์เอื้อผลประโยชน์กับประชากรช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ก็อย่างว่านะคะเขาเสียภาษีหนักเขาเสียภาษีเยอะมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ผลประโยชน์ตอนที่ประชาชนเดือดร้อนค่ะ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมสังคมอากาศก็คือต่างจากที่เมืองไทยโดยสิ้นเชิงเลยสุดขั้วเลยนะคะ อากาศจากที่เมืองไทยร้อน 30 กว่า 40 องศามาที่นี่ก็ติดลบหนาวถึง 15-20 องศาก็มีนะคะบางปี แล้วก็วัฒนธรรมที่เปลี่ยนหลักๆเลยขอพูดถึงวัฒนธรรมการกินเลยดีกว่านะคะ ก็คือคนฝรั่งนี่เขาจะกินไม่ค่อยแบบกินเยอะกินใหญ่เหมือนเรานะคะ คนเมืองไทยเนี่ยจะกินแบบกินทุกโอกาส กินทุกสถานที่กินทุกวโรกาสที่เราเจอกันนัดหมาย meeting dating อะไรทุกอย่าง ก็คือจะกินเยอะกินใหญ่กินหยุมกินหยิมกินของเยอะอะค่ะ แต่ว่าของฝรั่งนี่เหมือนสมมุติเขาเป็นวันธรรมดาโดยที่ไม่ได้มีงานเลี้ยงไม่มีอะไรก็คือเขาก็จะกินแบบว่าเป็นขนมปัง มื้อเที่ยงที่ทำงานก็จะเป็นกินขนมปังง่ายๆ ขนมปังมีทั้งแบบนิ่มแล้วก็แบบกรอบ พวกแบบพิซซาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ ไม่ได้กินเยอะกินใหญ่เหมือนเราวัฒนธรรมการกินก็คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนฝรั่งประเทศอื่นๆคนนอร์เวย์ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบขรึมแล้วก็ไม่ค่อยจะคุยกับคนแปลกหน้าสักเท่าไรค่ะ ถ้าไม่ได้รู้จักกันจริงๆหรือว่าอะไรจริงๆอยู่ๆจะให้อยู่ๆจะไปจุดประเด็นคุยกันเขาก็จะไม่ค่อยคุยเท่าไร ตอนนี้ลูกอายุ 2 ขวบนะคะ ลูกน้อยก็จะไป day care ตอนเช้าออยตื่นเช้ามาก็จะส่งลูกไป day care ก่อนแล้วออยก็ไปทำงาน แล้วก็ไปช่วงบ่ายๆคุณพ่อก็จะไปรับน้องที่ day care นะคะ แล้วก็ออยไปรับออยด้วยที่ทำงานก็กลับบ้าน 5 โมงเย็นเราก็เจอกันที่บ้าน กลับมาก็กินข้าวดูทีวีการเลี้ยงลูกออยก็ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ออยตระหนักในการเลี้ยงลูกก็คือออยต้องเป็น แบบอย่างที่ดีให้ลูก เพราะว่าเขาจะทำตามเราทุกอย่าง มีกรณีหนึ่งที่ออยใช้เท้าปิดสวิตช์เครื่องดูดฝุ่น วันต่อมาลูกก็ทำเช่นกันค่ะ ลูกเขาก็เอาเท้าไปปิดสวิตช์เครื่องดูดฝุ่น ออยก็คิดว่าอุ๊ยเขาแบบเห็นเราทำแค่ครั้งเดียว เขาก็ทำตามตลอดเลย ออยคิดว่าพฤติกรรมอะไรที่แย่ๆออยก็จะไม่ทำให้ เห็นต่อหน้าลูก แล้วก็พยายามที่จะไม่ทำ อย่างเช่นพูดคำหยาบหรือว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก หลังจากที่ผกผันย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ5 ปีแล้วก็งานรีวิวในเพจก็ลดลงเรื่อยๆไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่ก็จะมี โพสต์คลิปชีวิตส่วนตัวโพสต์คลิปลูกน้อยอะไรประมาณนี้หรือว่าแต่งหน้าแบบวันไหนที่มีเวลาจริงๆวันไหนที่แบบอุ๊ยมีอะไรใหม่ๆเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยออยก็จะแต่งหน้าโพสต์แล้วก็ออยดีใจมากๆที่ ลูกเพจทุกคนที่ติดตามออยอยู่ก็ยังติดตามเหนียวแน่นออยโพสต์คลิปโพสต์อะไรทีไรก็จะมีคนเข้ามาให้กำลังใจ มีคนเข้ามาพูดคุยมีคนกดไลค์มีความรู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำหัวใจมากๆออยทำเพจนี้มาจะ10 ปีแล้ว9 ปีแล้วออยรู้สึกว่าออยไม่อยากทิ้งไปไหนออยรักเพจนี้มากออยรักทุกคนที่เขาติดตามอยู่แล้วก็สุดท้ายนี้ออยขอฝากเพจชิลาเมคอัพอาร์ติสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะเผื่อคนไหนชอบดูการแต่งหน้าชอบดูเกี่ยวกับการรีวิว beauty ทุกอย่างทั้งรวมทั้งการ รวมทั้งวิถีชีวิตการอยู่เมืองนอกการใช้ชีวิตเลี้ยงลูกน้อยการประเทศนอร์เวย์เป็นยังไงก็สามารถติดตามในเพจออยได้นะคะเพจชิลาเมคอัพอาร์ติสค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะ